สวัสดีครับผมอาจารย์พัช ณัฐธพงษ์เลิศวัฒนธรครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องราวความโชคดี โชคดีที่ได้เตรียมตัวตายความตายเป็นเรื่องปกติความตายเป็นอนิจจัง ที่ทุกคนในโลกใบนี้ทุกๆศาสนาไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ดังนั้นความตายคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลา การที่เราได้มีโอกาสได้เตรียมตัวตายถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับบางคนเกิดมานะไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวตาย นั่นหมายความว่าเป็นวิบากกรรมที่เขาจะต้องชดใช้ก็ว่ากันไป แต่วันนี้ครับ ถ้าเราได้มีโอกาสแล้ว ได้เห็นคลิปนี้แล้วได้ร่ำเรียนหรือฟังครูบาอาจารย์ท่านได้บอกได้สอนเราแล้วเนี่ยนะครับผมถือว่าคนทุกคนมีความโชคดีโดยเฉพาะใครที่อยู่ในพระพุทธศาสนาที่ท่านได้สอนให้เราได้เข้าใจในเรื่องราวของการเกิดแก่เจ็บตาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นวัฏจักร ที่มีการเวียนว่ายตายเกิดกันไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ความโชคดีของการเตรียมตัวตายคือจิตสุดท้ายตั้งมั่นอยู่ในความดีจิตสุดท้ายตั้งมั่นอยู่ในบุญบารมีที่เราเคยทำเคยสร้างนั่นเอง ดังนั้นถ้าวันนี้ท่านเป็นคนคนหนึ่งครับที่เกิดมามีความโชคดี ที่สร้างบุญสร้างบารมีชอบทำบุญอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่บุญอะไรก็ตามแต่ท่านทำทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับเขาเรียกว่าเป็นต้นทุนของการเตรียมตัวตายที่ดีที่สุด เป็นวัตถุดิบเป็นเสบียง ที่จะทำให้ท่านไปสู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น ถ้าภพภูมิมันเริ่มแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นกับบารมีที่ท่านได้สร้างมาหลายภพหลายชาติไม่แน่ชาตินี้อาจจะเป็นชาติสุดท้าย ที่ท่านจะได้เวียนว่ายตายเกิดก็เป็นไปได้ฉะนั้นการเตรียมตัวตายถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับ วัตถุดิบที่สำคัญอย่างที่บอกคือบุญและความดี การทำทานการรักษาศีลการภาวนา ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้จิตสุดท้ายของเราไปอยู่ในภพภูมิที่ดีได้ หลายคนไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวตายบางคนตายด้วยอุบัติเหตุถูกรถชนตายบ้างบางคนถูกฆ่าตายบ้าง การตายเหล่านั้นถือว่าเป็นการตายที่ไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวตายเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนทุกคนก่อนที่จะตายเนี่ย มันจะมีความกลัวสติมันจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวมันจะนึกถึงสิ่งที่ตนเคยทำบางคนมีอาชีพในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าวัวฆ่าควายฆ่านู่นฆ่าปลาขายทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่การฆ่า การที่เราได้ทำสิ่งใดเป็นประจำบ่อยๆมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับนึกถึงสิ่งนั้นได้ง่ายจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่สูงวัยจึงชอบเข้าวัดฟังธรรม เพราะ เวลาที่จิตมันออกจากร่างเนี่ยมันจะนึกถึงสิ่งเหล่านั้นแหละครับนึกถึงเสียงสวดมนต์นึกถึงการทำบุญนึกถึงการทำความดี พอจิตมันเริ่มจะดับลงมันเริ่มที่จะอ่อนลง มันก็จะนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นได้ค่อนข้างง่าย ฉะนั้นอยากจะเป็นคนที่มีความโชคดี ก่อนที่จิตตัวนี้มันจะไป มันจะออกจากกายสังขารนี้ไป เพื่อไปอยู่ในกายสังขารอื่นที่ดีกว่า จงหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีอยู่ตลอดเวลา บางคนเคยน้อยเนื้อต่ำใจเกิดมาชาตินี้ทำไมมันไม่ค่อยดีเลยเกิดมาชาตินี้ทำไมมันจนจังเกิดมาชาตินี้ทำไมมันลำบากจัง สิ่งเหล่านี้ครับมันจะทำให้จิตของเรามีความเชื่ออยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตฉันคงดีไม่ได้ แต่บางคนครับอยู่ในความดี คิดอะไรทำอะไรก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเป็นคนที่มองบวกคิดบวก เลยทำให้จิตมันผ่องมันแผ้ว เวลาที่กายสังขารมันจะดับลงไปจิตมันจะออกจาก ร่างออกไปมันจะนึกถึงในความดีต่างๆเหล่านั้นแน่นอนนะครับว่า เมื่อจิตเราโฟกัสสิ่งใดก่อนที่กายสังขารจะดับ จิตของเราจะไปโฟกัสอยู่จุดนั้นทันทีถ้าท่านห่วงลูกห่วงเมีย ห่วงที่ห่วงทางห่วงไร่ห่วงนา จิตของท่านก็จะไปโฟกัสอยู่ณตรงนั้นจึงเกิดเป็นเหตุผลว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือกลายเป็นสัมภเวสีเฝ้าทรัพย์ อยู่ตรงนั้นดังนั้นอยากจะเป็นบุคคลที่โชคดีได้เตรียมตัวตายจงหมั่นสร้างความดีก่อนนอนง่ายๆก็ได้ นะฟังธรรมะ ฟังครูบาอาจารย์ฟังเกจิท่านเทศท่านสอนให้เราได้เข้าใจและทำให้เราเนี่ยปล่อยวางได้ เมื่อจิตเกิดการปล่อยวางครับ มันจะทำให้จิตของเราไม่มีความห่วงไม่มีความกังวล เข้าใจแล้วว่าความตายมันเป็นเรื่องธรรมดาเข้าใจแล้วว่ามนุษย์คนเราเกิดมา มันจะต้องดับสิ้นไปเมื่อถึงเวลาของบุญบารมีที่เคยสร้างเคยทำมา ฉะนั้นครับอยากจะให้กับทุกๆคนเนี่ยได้ตระหนักในการใช้ชีวิตในช่วงหนึ่งที่ท่านมีโอกาสได้ใช้ชีวิตนะเป็นคนอยู่ก็หมั่นสร้างบุญสร้างบารมีจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ก็ตามแต่ ใครมาบอกบุญอย่าปฏิเสธนะครับ หรือไม่งั้นทุนทรัพย์ไม่ค่อยมีก็สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกวันให้เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลาจงหมั่นที่จะคุยกับความดีจงหมั่นที่จะคุยกับบุญ หรือสิ่งที่ดีๆ ในทุกๆวันวันนี้ถ้าไปทำบุญอะไรมาก็ตกเย็นมาก็หมั่นตระหนักนึกถึงบุญให้จิตมันจดมันจำให้จิตมันเข้าใจว่าคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีพูดดี เวลาที่จิตมันเริ่มจะออกแล้วเนี่ยหรือกายสังขารเริ่มอ่อนแอแล้วมันไม่ไหวแล้วปูนนี้แล้ว60แล้ว70แล้ว หรืออาจจะถูกบิดเบียนด้วยโรคภัยไข้เจ็บ มะเร็งระยะสุดท้ายนะโรคไตระยะสุดท้าย รู้แล้วแน่ว่า คุณไม่รอด จึงเป็นเหตุผลว่าต้องรีบที่จะ เขาเรียกว่าปล่อยวางจิตปล่อยวางใจนึกถึงบุญบารมีอย่างเดียว วันนี้คุณมีพี่มีน้องที่เจ็บที่ป่วย นะพยายามที่จะให้เขาฟังธรรมะพยายามที่จะให้เขาฟังสิ่งที่ดีๆและพยายามคุยกับเขาให้เข้าใจ ว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลอะไรนะไม่งั้นใจของเราหรือจิตของเรามันจะไปภพภูมิที่ดีไม่ได้เลย ถ้าวันนี้ท่านถือบุญนะครับไปด้วย อาจจะได้ไปเกิดใหม่โดยเร็ววันอาจจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเกิดจิตท่านห่วง กังวลอยู่ตลอดเวลาไม่อยากจะตายไม่อยากจะไปไหนห่วงอีลูกคนน้อยห่วงเมียน้อย จิตท่านก็จะไปสู่นรกภูมิอย่างแน่นอน ดังนั้นวันนี้ครับเรากำลังคุยในเรื่องราวความโชคดีกับสิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้นทุกคนทุกศาสนานั่นก็คือความตายจงเตรียมตัวตายให้ดีครับอย่ากลัวความตายเราไม่รู้หรอกครับว่าความตายมันจะมาตอนไหนเหมือนกับคำอีสานที่เขาบอกอันว่าความตายนี่แขนข้อสุบาทยางครับ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังหวะยังเราไม่รู้หรอกครับว่าความตายมันจะมาหาเราตอนไหน เดินออกไปดีๆรถชนตายเดินออกไปดีๆหมากัดตาย เดินออกไปดีๆเจอศัตรูยิงตาย ความตายมีอยู่ทุกก้าวย่าง ที่เราหายใจเข้าและหายใจออกดังนั้นจงเป็นคนที่อยู่กับสติจงเป็นคนที่ทำบุญบ่อยๆ ถึงแม้ว่านะครับ ก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวตายก็ช่างแต่ถ้าเกิดท่านเป็นคนที่หนึ่งทำบุญอยู่ตลอดเวลาจิตของเราเนี่ยนะครับมันก็จะสะสมบุญบารมีต่างๆเหล่านั้นให้เราไปสู่ในภพภูมิที่ดีได้ แน่นอนถ้าเราตายด้วยการอุบัติเหตุอาจจะต้องไปนรกภูมิก่อนเพื่อให้ท่านยมบาลท่านได้ตัดสินได้ตรวจดูบัญชีบุญบัญชีบาปของเรา ถ้าสรุปแล้วว่าบัญชีบุญเราเยอะกว่าเราอาจจะได้ไปในภพภูมิ ที่สูงขึ้นหรืออาจมีโอกาสได้กลับมา สร้างบุญสร้างบารมีในการเป็นคนใหม่อีกรอบหนึ่งดังนั้นจงตั้งอยู่ ในความดี ตั้งอยู่ในความถูกต้อง ทานศีลภาวนาถือว่าเป็นหัวใจหนึ่งครับที่จะทำให้เราไป สู่ภพภูมิที่ดีนะโดยเฉพาะเรื่องของศีลถ้ารักษาศีลได้ไม่เบียดเบียนใครไม่ลักทรัพย์ใครไม่ผิดในกามไม่โกหกหรือไม่ดื่มสุรา ศีลห้าถือว่าสมบูรณ์เนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกครับท่านจะไปอยู่ในภพภูมิที่ดีอย่างแน่นอนฝากไว้ครับในเรื่องราวของความโชคดีที่เราได้มีโอกาสแบบนี้หลายคน ไม่ได้เจอโอกาสดีๆหลายคนไม่มีโอกาสได้เตรียมตัวตายก็น่าสงสารถือว่าเป็นวิบากกรรมของเขาฉะนั้นฝากไลค์ฝากแชร์ส่งต่อถึงเรื่องราวดีๆให้กับคนหลายๆคนนะครับ ที่อาจจะยังไม่มีโอกาสได้เจอกับรายการนี้ผมจะพยายามที่จะหาเรื่องราวดีๆมาแบ่งมาปันบอกให้กับหลายๆท่านหลายๆคนที่ติดตามช่องหมอพัช ชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงเป็นประจำเป็น ที่ว่าเป็นกิจวัตรเลยก็ว่าได้นะครับจะพยายามทำให้นะครับอาจจะอาทิตย์หนึ่ง2คลิปหรือถ้าขยันหน่อยอาจจะวันละคลิปก็ได้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง นะครับเพื่อแจ้งเตือนไว้แล้วก็แชร์ไปหาคนที่เรารัก หรือว่าแชร์เก็บไว้ฟังคนเดียวก็ได้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับจงเป็นคนที่มีความโชคดีคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนาสุขสำเร็จในการใช้ชีวิตมีเงินใช้ไม่ขาดมือผมอาจารย์พัช ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ